ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันบ้านหลังนี้แล้วนะครับเป็นบ้านที่สร้างด้วย อี พี ดี Foam ที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับ ที่นี่เป็นการสร้างบ้านด้วยโฟมก่อสร้างครับบ้านโฟมบ้านเย็นนะครับกับ อี พี ดี Foam ที่ สี่มุมเมืองนะครับที่นี่เป็นอีกหลังหนึ่งที่เป็นการสร้างโดยทีมงานของ Service Terrace Construction หรือว่าคุณคณากรนั่นเองนะครับเป็นการสร้างบ้านสองชั้นออกแบบบ้านสไตล์ Loft นะครับเป็นบ้านสองชั้นภายในนั้นมีผสมผสานการทาสีแล้วก็ ทำปูน Loft นะครับภายนอกนั้นทาสีแล้วก็หลังคาส่วนนี้ก็เป็นหลังคาแบบแซนด์วิชแต่ผนังทั้งหมดนั้นเป็น อี พี ดี โฟม หลังคาก็จะเป็น อี พี ดี โฟม เป็นฉนวนกันความร้อน ส่วนการก่อสร้างนั้นก็จะมีปัญหาอุปสรรคเล็กน้อยก็คือด้านข้างซ้ายขวานั้นไม่สามารถฉาบได้เนื่องจากติดกับเพื่อนบ้านนะครับทั้งสองด้านในชั้นหนึ่งนะครับก็จะฉาบไม่ได้ก็ต้องมีเทคนิควิธีการในการติดตั้งนะครับลองตามไปดูข้างในกันนะครับว่าบ้านหลังนี้ข้างในบ้านนั้นจะเป็นอย่างไรกันนะครับ ถามเจ้าของบ้านสักนิดหนึ่งเป็นไงพี่ ผิดหวังสมหวังหรือ ก่อนทำกับหลังทำเป็นยังไงบ้างพี่กับการสร้างบ้านโฟมหลังนี้
ก็ถูกใจทุกอย่างเลย
ครับ
เอาตามใจช่าง
เอาตามใจช่าง <laughs> ต้องหนึ่งหนึ่งตอนนี้บอกว่าถูกใจทุกอย่างเลยตามใจช่างสร้างบ้านหลังนี้งบประมาณบานปลายไหมพี่
ไม่ค่ะ
ครับ
ตามงบประมาณเลย
ตามงบประมาณเลยเพราะตกลงแต่แรก
ค่ะ
แต่ว่าก็พี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเพิ่มถูกไหม
ไม่ได้เปลี่ยนเลย
อ่าไม่เปลี่ยนตามใจช่างนะครับมีมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะสร้างบ้านโฟมดีหรือไม่ดีบานหรือไม่บานพี่
ก็ <laughs> ก็ดี
<laughs> ครับ
สม ชอบชอบมาก
ชอบใช่ไหมครับอืม
ประหยัดงบประมาณ
ครับ นะ ถ้าบ้านอิฐน่าจะแพงกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง นะครับอ่านี่เป็นเสียงจากเจ้าของบ้านนะครับขอบคุณพี่สุมนานะครับผมนะครับอ่ะเจ้าตัวคนที่เป็นคน สร้างตั้งแต่ตอนแรกเป็นไงหลังนี้หลังนี้ส่งมอบแล้ววันก่อนไปสัญจรวันนี้หลังส่งมอบแล้วพร้อมส่งมอบ
ครับเมื่อวานเราเราก็ไปที่คุณวิถีเมื่อวานก็ไปขึ้นตัวไฟเบอร์เมทตัวใหม่
ครับ ครับ
วันนี้ก็มาส่งมอบก็จริงๆแล้วก็ก็ต้องขอบคุณเจ้าของบ้านนะครับพี่สุวรรณานะครับที่ที่ที่ไว้ใจทีมงานให้ทำแล้วอย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าเราปล่อยเราเนี่ยให้เราได้ได้คิดได้
ครับ ครับ
ได้ ออกแบบได้เลือกวัสดุ
ครับ
นะครับโดย พี่เขาแทบจะไม่มีส่วนร่วมเลยนะครับอย่างที่เขาบอกว่า
ครับ
ปล่อย
ตามใจช่าง
แต่แต่บนความปล่อยเนี่ยเวลาเราทำงานเราจะเราจะค่อนข้างเครียดนะครับเพราะว่าเราเราก็ต้องศึกษาว่าพี่เขาเป็นคนยังไงชอบอะไรนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วเราอยากให้บ้านนี้ออกมาเป็นธีมยังไงอันนี้คือสิ่งที่เราที่เราคิดมาตลอดนะครับจริงๆแล้วบ้านจะไม่ได้รูปทรงแบบนี้นะครับด้านหน้ามันจะโดนเว้าออกมาทำเป็นเอ่อมันมีตกแต่งเยอะแต่เนื่องจากว่าพี่เขาทำธุรกิจเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าพอธุรกิจปุ๊บเนี่ยพื้นที่มันต้องโดนใช้พื้นที่ที่คุ้มที่สุด
ครับ ครับ
ที่ที่ที่ผมบอกเสมอว่าฟังก์ชันต้องเหมาะสมและใช้งานได้อันนี้คือสิ่งที่ที่ตอบโจทย์พี่เขานะครับส่วนการตกแต่งนะครับเราก็พยายาม
ครับ
คุมโทนนะครับ อย่างที่ผมบอกครับเดินเข้ามารถรถเข้ามา มันก็จะเจอเรื่องของพื้นคอนกรีตซ้ำที่เราให้ล้อรถเหยียบแล้วไม่เปื้อนนะครับ เดินขึ้นมาก็ได้อารมณ์ของ ลวดลายที่เป็นประเภททรายล้างแต่ใช้กระเบื้องแทนนะครับ เข้ามาในตัวบ้านก็จะเป็นกลุ่มข้างล่างจะสังเกตไหมครับเป็นเป็น loft แบบแบบอบอุ่นนะครับ loft ที่แฝงไปด้วยความอบอุ่นนะส่วนข้างบนเราก็ดึงให้มันหรูนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันดูแบบบรรยากาศแบบคนอยู่อาศัยที่แบบเหมือนบ้านบ้านเหมือนสไตล์ บ้านหรูๆนิดนึงนะครับมันก็จะทำให้โดยที่อย่างที่ผมบอกครับ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องเลือกของแพงนะครับ แต่เลือกของให้ดีและเหมาะสมกับมันมันมันจะลงตัวครับอันนี้คือสิ่งที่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 ก็ฝากไว้สำหรับคนทำบ้านนะครับ
ครับ
คือขอให้ชัดเจนในเรื่องของสไตล์ของตัวเองนะครับ ถ้าคุณไม่ชัดเจนในเรื่องสไตล์ตัวเองคุณก็ต้องปล่อยให้คนที่เขาเคยมีประสบการณ์ทำเนี่ยบ้านคุณจะออกมาสวย
ครับ
แต่ถ้าไม่งั้นสังเกตไหมครับเราไปหลายๆหลังมันออกมามันบางทีมัน <laughs> ทำ modern แต่เฟอร์นิเจอร์เลือกเป็นคลาสสิกหรือว่าเป็นแบบโบราณมันก็จะมันก็จะขัดแย้งกันในหลายหลังที่เราทำแต่หลังเนี้ยก็คือถือว่าพี่เขาไว้ใจเราก็ ทำเต็มที่ออกมานะครับนะครับทำกับเราอย่างที่ผมบอกครับจ่ายเงินตกลงเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นครับไม่มีเพิ่มเติม
ครับอีก
ถูกใจจะมีหลังที่สอง
นี่ถูกใจมีหลังที่สองอีกอีกส่วนหนึ่งจริงๆทั้งพี่สมนาและคุณเราอยู่พร้อมกันก็คือว่าบ้านหลังเนี้ยผนังเป็น อี พี ดี โฟม ล้วนๆนะครับ แอร์หลายคนถามเสมอเลยว่าจะติดแอร์ได้ไหมจะติดพัดลมได้ไหมจะติดแขวนนู่นแขวนนี้ได้ไหม วันนี้ ถามในมุมของวิศวกรก่อนหลังนี้เนี่ยมีแขวนแอร์ทุกห้องเลย
ครับ อย่างอย่างอย่างที่บอกครับจริงๆแล้วทุกผนังเนี่ยนะครับที่เขาออกแบบมาไม่ว่าจะเป็นผนังก่ออิฐฉาบปูนหรือว่าผนังเบาทุกประเภทเนี่ยเขาดีไซน์ออกมาให้รับให้รับติดตั้งพวกวัสดุแขวนได้อยู่แล้ว ซึ่งวัสดุที่เรามาแขวนบนผนังเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ควรเกินสิบกิโล
ครับ
นะครับแต่ว่าผนังเนี่ยรับเอามีผนังเนี่ยมีก็เรียกว่ากั้นแบ่งพื้นที่แล้วก็กันแรงกระแทกด้านข้างตามหลักวิศวกรรมเราเนี่ยได้แค่ห้าสิบกิโลเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่า อี พี ดี น่าจะเป็นตัวที่ตอบตอบโจทย์ตอนนี้ครับเนื่องจากทำงานทำให้เร็ว
ครับ
บ้านหลังนี้นะครับถ้าไม่ใช้โฟมนะครับเป็นอี
ครับ
พี ดี โฟมนะครับแล้วเป็นก่ออิฐนะครับเวลาจะโดนยืดออกไปอีกประมาณสักเดือนครึ่ง
ครับ
เพราะว่าอย่าลืมว่ามันฉาบไม่ได้แล้วมันติดตั้งยากมากครับด้านข้างเนี่ย งานเราช้าที่สุดก็คืองานงานงานก่ออิฐฉาบปูนเสมองานผนังเนี่ยเป็นงานที่ช้าที่สุดจะเห็นว่าบ้านหลังนี้มันเสียเวลาที่สุดก็คือตอนที่เราตั้งผนัง
ครับ
เพราะมันตั้งค่อนข้างยากเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันพอมันเป็นแผ่นปุ๊บมันขึ้นได้เต็มระยะเวลามันก็จะเลยลดลง
ครับคือตอนนี้วิศวกรบอกว่าติดตั้งติดตั้งได้ติดตั้งแล้วทีนี้พี่สุมนาเจ้าของบ้านติดแอร์อยู่ตั้งกี่ตัวหนึ่งสองสาม
หกสอง
สี่
สี่ข้างล่างอีกห้า
หกครับหก
หกตัวอ่าติดแอร์บนผนังโฟมหกตัวเนี่ยเป็นไงพี่รู้สึกกังวลไหม
ไม่กังวล
เพราะเพราะได้ลองใช้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ครับไม่กังวลนะพี่ นะครับอ่าตอบสั้นๆว่าไม่กังวลนะครับอันนี้คือเสียงสะท้อนจาก วิศวกรสร้างบ้านแล้วก็เจ้าของบ้านนะครับในการที่เลือกใช้ อี พี ดี Foam ในการสร้างบ้านนะครับแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงผมอย่างเดียวนะครับผมก็อยู่ที่นี่นะครับเพียงแต่เป็นคนถ่ายวันนี้เห็นชัดเลยนะครับนี่พิสุมนานะครับแล้วก็คุณคณากรนะครับและผมสัญชัยขนานวันนี้เราอยู่กันที่นี่เสียงจริงอยู่หน้างานจริงคุยกันจริงๆกับสร้างบ้านจริงด้วย อี พี ดี Foam อี พี ดี Foam เป็นวัสดุที่เราเริ่มใช้กันต้นปีหกสามนะครับบ้านพิสุมนาก็ยังเป็นหลังที่ใช้ตะแกรงโครงไก่ แต่ที่ปุณณวิถีจะเป็นบ้านหลังใหม่ที่เราเริ่มใช้เป็นตะข่ายไฟเบอร์กลาสนะครับแต่ถ้าพี่สร้างบ้านหลังต่อไป พี่จะได้วัสดุตัวใหม่ในราคาเดิมอ่านะครับนี่คือส่วนหนึ่งขอบคุณทั้งสองท่านเลยครับขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับครับผมนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ
ครับผมก็คงเป็นส่วนหนึ่งนะครับวันนี้ถือว่าเป็นการส่งมอบบ้านหลังนี้ให้กับเจ้าของบ้านนะครับแล้วก็เป็นการตรวจผมก็มารีวิว
ครับ
ตั้งแต่ตอนลงตั้งพิธีตั้งเสาเอกนะครับจนวันนี้สร้างเสร็จส่งมอบก็พบกันหลังต่อไปหลังใหม่ๆกับบ้านโฟมสีเมืองนนท์นะครับสำหรับท่านที่ติดตามนะครับ